านมา
ก็อาการปวดดีขึ้นนะครับ อาการจากการเจ็บหลังที่แบบเป็นมากเนี่ยก็คือลดน้อยลงครับ
ไหมคะ
การนอนก็คือดีขึ้นครับ ตอนนี้หลับได้ลึกมากขึ้น พอตั้งแต่มารักษากายอาการเจ็บเบาลงเยอะเลยครับ ก็คือทำให้เราสามารถออกกำลังกายหรือว่า train ต่อเนื่องได้ดีขึ้นเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกพวิมลพันธ์นะคะ หรือว่าอ้อมนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำคลินิก เอส เจ Medical and Physio Wellness Clinic นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องกรณีศึกษานะคะ มีเคสท่านหนึ่งเป็นเทรนเนอร์นะคะมาด้วยอาการปวดหลัง ในขณะที่มีบางจังหวะในการที่ train แล้วมีอาการปวดที่หลังทำให้เวลาหลังจาก train เนี่ยกลับมาพักผ่อนการนอนทำให้รู้สึกว่ามีอาการปวดตึงอยู่ตลอดเวลาทำให้การนอนหลับอ่ะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แต่ว่าตอนนี้เข้ามารับการรักษากับเราอ่ะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามและอาการก็จะค่อยๆดีขึ้น เดี๋ยวเรามาตรวจประเมินแล้วก็มาพูดคุยกับคุณจิมกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณจิมวันนี้มารักษากายภาพกับเราวันนี้เป็นครั้งที่สามและอาการเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทำไป
สวัสดีครับ
หนึ่งถึงสอง ครั้งที่ผ่านมา
ก็อาการปวดดีขึ้นนะครับ อาการจากการเจ็บหลังที่แบบเป็นมากเนี่ยก็คือลดน้อยลงครับ
การนอนดีขึ้นไหมยังมีปวดเวลานอนอยู่ไหมคะ
การนอนก็คือดีขึ้นครับ ตอนนี้หลับได้ลึกมากขึ้น
แล้วการ train ล่ะคะ
ก็คือมีบางท่าที่แบบว่าอ่าที่เราออกกำลังกายเรากำลัง train อยู่อย่างเงี้ย ก็คืออาจมีแบบเจ็บปกติถ้าสมมติบางท่าเล่นแล้วคือเจ็บกล้ามเนื้อเลยเนี่ย ก็คือรู้สึกจะแป๊บทันทีอาจจะต้องหยุดพักก่อนอะไรเงี้ยครับพอตั้งแต่มารักษากายอาการเจ็บเบาลงเยอะเลยครับ ก็คือทำให้เราสามารถออกกำลังกายหรือว่า train ต่อเนื่องได้ดีขึ้นเนี่ยครับ
การใช้ชีวิตประจำวันกิจวัตรประจำวันการนอนการ train ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพักผ่อนของเราก็คือดีขึ้นอาการปวดไม่ได้เข้ามารบกวนแล้วอือหือโอ
ดีขึ้นเลยครับใช่ใช่ครับ แต่อาจจะมีบ้างหรือคือน้อยกว่าตอนแรกก่อนที่จะมารักษาเยอะเลยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ขอตรวจประเมินนิดนึงเนาะว่าถ้าก้มเอียงตัวแอนหลังแล้วยังมีอาการปวดตรงไหนบ้างนะคะ
ครับ
การซักประวัติและตรวจประเมินนะคะพบว่ากล้ามเนื้อหลังบริเวณหลังส่วนล่างนะคะยังมีความตึงตัวอยู่ก็เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องมือ พี เอ็ม เอส นะคะแล้วก็ High Power Laser นะคะในการช่วยคลายกล้ามเนื้อและบรรเทาอาการปวดบริเวณหลังล่างให้กับคนไข้ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการลง High Power Laser นะคะช่วยบรรเทาอาการปวดตึงบริเวณกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างนะคะแล้วก็เร่งกระบวนการซ่อมแซมตรงบริเวณที่มีจุดกดเจ็บนะคะ วันนี้การรักษาของเราก็จบสิ้นลงประมาณนี้ ถ้าทางบ้านนะคะ ถ้าไหนมีอาการปวดตึงบริเวณข้อบ่าหลังนะคะ หรือเป็นบริเวณอื่นๆของร่างกายนะคะ เราสามารถเข้ามาตรวจประเมินได้ฟรีนะ